ผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงของ Koleer กันนะครับผม ก็ถ้าผมอ่านชื่อผิดผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม Koleer รุ่น S218 นะครับ ก็อันนี้ผมได้แกะใช้งานไปแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมนะ แกะมานะครับผมข้างในนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับผม ข้างในนะครับผมก็จะเป็นนี่ฮะ ตัวลำโพงนะครับผม ลำโพงนะครับก็ ค่อนข้างที่จะหนัก นะครับผมหนักนะครับผมเป็นแบบหนักนะครับผม Koleer นะครับผมหนัก แบบ หนักประมาณนึงอะครับ คือ มันแบบ โทรศัพท์ยังหนักน้อยกว่าครับผมฮะโทรศัพท์หนักประมาณ200 300กรัมใช่ไหมครับ อันนี้หนักประมาณ600-700นะครับ เกือบ1 กิโลนะครับ ผมหนักมากนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับ พวกสายชาร์จ พวกสาย AUX นะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นถุงใส่ลำโพงนะครับ โอเคนะครับผม จะมาดูภายนอกก่อนครับ มาดูข้างหลังเครื่องนะครับผม ข้างหลังเครื่องนะครับ ก็อันนี้ก็จะ บอกอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้ก็เป็น บอกว่าเสียงคุณภาพสูงนะครับ นะแล้วก็จะบอกว่า Activate Music Wireless Speaker สักอย่างนะครับ ตรงนี้ถามกล้องมันเป็นอะไรวะ โอเค แล้วก็สามารถต่อโน้ตบุ๊กได้นะครับ แล้วก็ ต่อ AUX นะครับ โทรศัพท์นะครับ ต่อ อันนี้น่าจะ อะไรวะ น่าจะแบบว่า ยังไงอะ เป็นแบบ นะ มันเขียนมาผมก็ไม่รู้นะครับผม นะฮะ โอเคนะครับ ข้างหน้านะครับ สวยงามมากครับผมนั่นก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับ ที่นอนเลอะมาก เดี๋ยวปัดก่อน จะได้ ฝุ่นมันเยอะนิดนึงนะผมจะปัดก่อน ครับ โอเคนะครับ ปัดที่นอนโชว์เป็นหนึ่งรอบนะผม อันนี้จะเป็นดอกลำโพงนะครับผม ดอกลำโพงขนาดน่าจะประมาณ2 นิ้วได้นะครับ 2.5 นิ้วได้นะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ดอกลำโพง นะครับผม ไม่รู้ว่ากี่นิ้วนะครับ เขาไม่ได้เขียนบอกมานะครับผม นะ แล้วก็มี passive นะครับผม passive อยู่ตรงกลาง อันนี้เป็น passive จริงนะครับผม นะเป็น passive จริงนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็ดูสเปคข้างกล่อง นะครับ สเปคข้างกล่องนะครับ ก็ power output 5 วัตต์นะครับผม แล้วก็แรง อะไรวะ มันคืออะไรอะแรงแบบว่าเสียงอะย่านเสียงนะครับผม 70 เฮิร์ตซ์จนถึง 88 กิโลเฮิร์ตซ์นะครับ 70 เฮิร์ตซ์ก็มีเสียงแบบเบสแล้วนะครับผม เสียงเบสแบบว่า เบสกลางครับ ไม่ใช่เบสลึกแบบเหมือนซับวูเฟอร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่าง เป็นเรื่องแบตนะครับผม น่าจะเป็นแบตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เสียงรบกวนใช่ปะวะไม่รู้ครับ นะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แล้วผมบางอันผมก็อ่านออกบางอันผมก็อ่านไม่ออกอันนี้15เมตรนะครับอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องระยะไกลนะครับระยะเชื่อมบลูทูธนะครับผมเวอร์ชันบลูทูธ 5.0 นะครับ USB อันนี้ USB ชาร์จ 5 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับผม นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับดูข้างหลังก่อนนะครับ นะก็จะมี SD card นะครับผมแล้วก็DC in นะครับก็คือชาร์จนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิด USB AUX นะครับผมอันนี้ใส่การ์ดได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อ USB ต่อ AUX นะครับลำโพงพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับผม นะดูข้างบนครับ เป็นปุ่มหยุดนะครับปุ่มกอเลื่อนเพลงไปข้างหลังแล้วก็ปุ่มเบาเสียงปุ่มเลื่อนเพลงไปข้างหน้าแล้วปุ่มเปิดเสียงแล้วก็ปุ่มโหมดนะครับโอเค เราเปิดดูกันครับ นะเปิดทีเสียงดังมากครับโอเค เปิดดู
Koleer, share your music, share your love.
คือแบบเปิดทีแบบเสียงเบสแบบดันที่นอนสั่นเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์มาเปิดแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับก็ผมไปเอาโทรศัพท์แม่มาเปิดนะครับผมไม่ใช่เปิดสิเอามาถ่ายวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวหันให้มันตรงกับตะกี้นี้ก่อนโอเคตะกี้นี้อยู่ประมาณนี้โอเคนะครับ นะฮะโอเค ครับอันนี้เป็นโทรศัพท์ของผมที่ผมถ่ายทีนี้ ผมเปิดบลูทูธนะครับ นะอันนี้ผมเชื่อ <laughs> น้ำลาย เปิดบลูทูธก่อนนะครับ นี่นะฮะนี่ชื่อบลูทูธมัน S218 นะครับ โอเคเราเปิดเพลงกันนะครับ โอเคนะครับแต่ผมจะเปิดตัวลำโพงนี้สุดนะครับ เปิดที่ตัวลำโพงให้สุดนะครับแล้วก็โทรศัพท์ก็เปิด ไว้ประมาณ 50% นะครับผม ว่าเปิดดังไม่ได้มันเย็นแล้วนะครับ เปิดเพลงอะไรเดียว เปิดเพลงแบบลองเบสเลยดีกว่า ลองเบสหนักๆเลยดีกว่าอันนี้ดีกว่า นะฮะ โอเคครับ ตอก นะ เอาเสียงไปตัดใจเองนะครับ
Yo, light that fire up.
You light that fire up.
โอเคนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ก็ที่ผมลองฟังนะครับนั่งฟังอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ผมรู้สึกว่าเสียงเบสมันแบบมันแน่นมากครับผมเสียงเบสมันแน่นนะครับ เสียงแหลมเสียงกลางนะครับ แบบใสมากนะครับผม นะในงบราคาประมาณ314บาทนะครับผม314บาทเท่านั้นนะครับผม นะครับ314นะครับ เกินตัวมากครับ นะฮะแล้ว passive นะครับผมนะคือตอนที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนที่ผม แกะกล่องมาผมเพิ่งซื้อมาวันนี้นะผมแกะมานะผมลองเปิดเพลงดูนะเปิดแบบเบสหนักๆเลยปึกๆเลยครับลมออกแบบเสียงเบสแบบปื้มปื้มครับ ที่มันแบบว่าลมออกเยอะๆนะผมนะผมลองมาฟังเนี่ยนะครับไม่มีคือแบบเขาทำ passive มาดีมากครับผมคือมันไม่มีลมออกเลยนะครับ มันแบบออกที่ passive ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี้ยมันไม่มีลมออกเลยท่านผู้ชมเนี่ยปุ่มมันก็ไม่มีลมออกเลยครับ มันแบบ เขาทำมาดีมากนะครับผมที่ผมลองดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ เรามาเปิดแบบว่าเพลงที่ มีเสียงคนร้องนะครับผมนะเพลงแล้วกัน
I become สืบพันธุ์ I can feel แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเฮาอีหลีหรอก
ปรับสัก 50% ดูกันเป็นไง
I become หลอกฝัน I can feel เท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไป I'm trying to be what you want me to be เขาบอกว่าฮักแพงหลายเฮาก็ไปหัวใจฮอดมอง Don't know what you expecting of me ย้อนเจ้าบอกคิดว่าเขาสิตัวให้ไถนาจนข้าวดอมันพอเกี่ยว Cut in the underthrow just cut in the underthrow ก็ย้อนว่าเสือคนง่ายควายก็ยังบ่ปาน Cut in the underthrow just cut in the underthrow เจ้ามันคนใจร้าย
พอนะครับโอเคครับก็เสียงคนร้องครับคือมันโอ้โหมันแบบชัดมากเสียงกีตาร์ดีดแบบ ชัดมากนะครับทุกคน นะฮะก็เพลงแบบว่าเบส ลองเบสไปแล้วเพลงคนร้องไปแล้วแต่มันลองเพลงแดนซ์ดูบ้างนะว่าเป็นไง นะผมต้องลองให้ครบทุกย่านเสียงครับแดน2015แล้วกัน นะครับผม นะ เฮ้ยเอาอันนี้จะดีเจโซดาเลยครับ เป็นไง เสียงเหมือนเดิมครับ 50%
djsr.com.
นะครับเสียงคือแบบ โอ้โหคือแบบฟังทีแบบฮะทุกคนต้องซื้อครับผมคือแบบอันนี้ไม่ได้มาขายของนะผมมารีวิวเฉยๆนะครับก็ ผมซื้อมาผมไม่ได้เป็น อะไร ไม่ได้เกี่ยวกับการขายอะไรนะครับผมนะ ก็แบบ แบบ โอ้โหมันคุ้มอะครับผมคือมา300มันเกินตัวมากอะ เปิดแล้วเนี่ย300มันเกินตัวมากครับเสียงแบบเสียงมันแบบ โอ้ แบบ เกินตัวมันแบบราคาแบบนึกว่าเปิดแบบ นึกว่าแบบลำโพงแบบราคา 1,400 1,500อะไรเงี้ยคือแบบเกินตัวมากครับ โอเคนะครับผมแบบเสียงแบบดีอะครับดีมากเลยอะนะครับ ลองเพลงลูกทุ่งกันดูนะครับผม เอาเพลงอะไรดีอะ นะเพลงสุดท้ายแล้วครับผม เพลงสุดท้ายนะครับ เอาน้ำตาลาไซแล้วกันนะครับ เปิด50เท่ากัน นะครับโอ้ยฟังไหมครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำ บุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนา ทั่วถิ่นพนาตามหาหมด
โอเคนะครับก็ โห แล้วดูนะครับผมบลูทูธแบบจะติดอ่างแบบมันตื่นเต้นไปหมดเลยมันติดอ่างหมดเลยครับผมนะ มาดูบลูทูธกันครับ
ทาง เจ้าทิ้ง
ติดนิ้วมากอะ
ยาหรืองา
คือแบบตอบสนองไวมากครับโอเค นะครับผมนะอ่ะสุดท้ายจริงๆนะแต่ผมเปิด sound ครับ sound เบส sound อะไรแบบนี้นะครับผมเปิดนี้แล้วกัน นะฮะ โอเคครับ จอใหญ่ไปเลยเดี๋ยวผมจะให้เห็นด้วยว่ามันตอบสนองแค่ไหนนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ลองเร่งขึ้นหน่อยนะ เปิดสัก 75% อันนี้ประมาณ65มั้ง เปิดมานี่ดู ไปลองท่อนที่มันแบบว่าแหลมแบบแหลมแหลมมาเยอะๆ ครับจะลองแหลมด้วยนะผมท่อนนี้ประมาณนี้ ไม่ใช่ ท่อนแรกอะท่อนที่มันมาแหลมเลยอะ ประมาณนี้ ฟังเสียงแหลมครับผมฟังเสียงแหลม อือหือ สุดยอดไปเลยครับ โอเคนะครับ ก็ ผมก็ มาให้คะแนนนะครับผมเสียงเบสนะครับ10คะแนนผมให้ประมาณ8คะแนนแล้วกันนะครับผม นะฮะเพราะว่าเบสมันแบบว่ามันยังไม่ค่อยแบบออกแบบลึกๆเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันราคานี้นะครับผมให้8แล้วกันนะครับ คือ แบบ ผมให้10เลยดีกว่านะครับผมราคานี้ผมให้10เลยแล้วกันนะครับ มันเกินตัวผมให้10เลยเบสผมให้10นะครับเสียงแหลมเสียงกลางผมให้10เลยครับ10เต็ม10เลยครับผม นะครับ มันดีมากครับตัวนี้นะครับผม นะฮะ300บาทนะครับผมโอเคนะครับ ก็ผมจะทิ้งร้านไว้ให้นะครับ ร้านที่ผมซื้อนะครับผมส่งเร็วมากครับ ส่งภายในวันเดียวนะโอเคครับบ๊ายบายผมสวัสดีครับ